แผ่นดิน ลุกเป็นไฟ ด้วยภัย แห่งสงคราม ศัตรู มาเย้ยยาม จุดชนวนสงครามลาพลานเมืองเกิดเป็นไทย สู้ใจขาดดิน ทำลายให้สิ้น ไอ้พวกนักแผ่นดิน เด็ดชีพศัตรู ให้รู้ทั่วถิ่น หลังเลือดลงดินไหลรินเพื่อไทย ต่อสู้แผ่นดิน สู้จนชีพวายเพื่อน้อมถวายแด่องค์พระผู้มิน ข้ามศพ ฉันไปก่อน หากคิด เข้าครองแผ่นดิน จะกูกองให้โลกได้ยิน ว่าข้าคือระยาเลือดไทย เด็ดชีพศัตรู ให้รู้ทั่วถิ่น หลังเลือดลงดินไหลรินเพื่อไทย กอบกู้แผ่นดิน สู้จนชีพวา
นี่ฮะโอ้โห
ยเพื่อน้อมถวายแด่องค์พระผู้บิน
ภาพเนี่ยอย่างกับสนามสงครามอย่างกับเกมสงครามที่เราเคยเล่นนะ Battle Warfare Battleship อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ข้ามศพ ฉัน
คลิปนี้ครับถูกโพสต์ช่อง TikTok ที่ชื่อว่า
ไปก่อน
Thunder Jersey
หากคิด
โพสต์ไปแล้วก็พิมพ์ข้อความว่านับถือเลย
เข้าครองแผ่นดิน จะกูกองให้โลกได้ยิน
ยอมใจเลยครับรอสามสิบเอ็ด รอ ยอมตายดีกว่าเป็นทาส แฮชแท็กปราสาทตาควาย
ว่าข้าคือ
แฮชแท็กไทยนี่รักสงบแต่รบไม่ขลาด
ระยาเลือดไทย
ขณะที่ทางเพจ Big แดงแฟนเพจครับซึ่งเป็นเพจที่รายงานข่าวสารทางทหารและก็มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คนก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ต่อเหมือนกันแล้วก็บอกว่าสู้ยิบตาทวงคืนให้กับคนไทยอย่างสาสมยอมตายดีกว่าเป็นทาสทหารราบรักษาพระองค์รอสามสิบเอ็ดรอนะครับทีมข่าวก็พยายามสอบถามไปยังเจ้าของช่อง TikTok คนนี้นะครับก็คือ Channel Thunder Jersey ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยนะครับใช่ไหมเป็นคลิปจริงหรือเปล่าแล้วก็สอบถามไปยังทางบิ๊กแดงแฟนเพจด้วย ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราสาทตาควายจริงหรือไม่ แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้รับคำตอบอย่างแน่ชัดนะครับก็เลยสอบถามไปยังกองทัพบก ซึ่งก็ไม่ได้ยืนยันว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปที่ปราสาทตาควายหรือเปล่าและเกิดขึ้นเมื่อไหร่ บอกเราเพียงแค่ว่าเมื่อคืน